This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสี สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Maximum Partner Podcast ครับ กับรายการธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ ณัฐรังสีนะครับ รายการที่จะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการองค์กรนะครับ ทั้งสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นระดับทีมผู้นำนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมา sharing แล้วก็แบ่งปันนะครับ ก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องเจ้านายหลายโครงการนะครับ ก็จะมีโครงการแบบเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านนะครับ เป็นหลักแบบล้านแปดนะครับ ก็ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับ โปรเจกต์จะเยอะไปไหนนะครับ ก็ถ้าสำหรับใครที่เป็นเจ้านายที่มีโปรเจกต์เยอะๆนะครับ ผมแนะนำให้ฟังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นทีมงานนะครับ ก็สามารถที่จะฟังเองก็ได้นะครับ หรือว่าแท็กเจ้านายเองก็ได้นะครับ วันนี้ก็มาในจังหวะสบายๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่สูทนะครับ ก็มา relax relax นะครับ ก็หวังว่าก็เรามาดูคอนเทนต์นะครับ มาดูเนื้อหาดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะสามารถ handle และสามารถจัดการกับคนที่เป็นเจ้านายลักษณะนี้ได้ยังไงนะครับ ก็เป็นเจ้านายโครงการล้านแปดเนาะ ก็เรื่องนี้เป็นเคสจริง แต่ว่าพี่นันเองได้เข้าไปสอนบริษัทบริษัทหนึ่งมาหลายปีแล้วแหละ ก็ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วแหละ บริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เติบโตค่อนข้างจะไวนะครับ เติบโตค่อนข้างจะไวมากๆครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ในองค์กรเนี่ยมันเกิดความระส่ำระสายครับ แล้วเกิดความระส่ำระสายมากๆ มันโตจริงนะครับ แต่ว่ามันโตเหมือนแบบว่าไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันโตแบบไร้กระบวนท่าไร้ทิศทางนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนที่เป็นระดับบริหารหรือระดับเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เนาะเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์มีการ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีในจังหวะนี้เป็นโปรเจกต์นี้ในจังหวะนี้เป็นโปรเจกต์นั้นในจังหวะนั้นเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมีโปรเจกต์ที่จะต้องดูแลในหลายๆโปรเจกต์ครับ แต่ว่ามันมีเกิดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเฮ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเร่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาแล้วไม่เอาละแล้วยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปทำอีกอันหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาหลักๆคือมันจะกลายเป็นเกี่ยวกับเรื่องความต่อเนื่องครับมันจะกลายเป็นเกี่ยวกับเรื่องความต่อเนื่อง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าถามในมุมมองของพี่นันเนี่ยพี่นันมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับมันเหมือนกับการที่เราเองเนี่ยสร้างรถขึ้นมาเหมือนคล้ายๆรถเฟอร์รารี่เหมือนเราแบบโหเราเป็นเจ้าโปรเจกต์เราจะสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยสร้างรถที่มีความเร็วเนี่ยประมาณ400 เมตร ต่อชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบ aerodynamic เนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยนะครับทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเวลาที่เราสร้างรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ยแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราทำไม่ต่อเนื่องนะครับเราทำไม่ต่อเนื่องเหมือนประกอบพวงมาลัยมาแล้วประกอบตัวถังมาแล้วยกเครื่องใส่มาเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยใส่ล้อเนี่ยล้อคู่หน้าใส่แล้ว แต่ล้อคู่หลังเนี่ยใส่แค่ข้างเดียวครับข้างซ้ายครับอีกข้างล้ออีกข้างขวาไม่ยอมใส่เข้าไปครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับขับได้ไหมรถคันนี้ ขับไม่ได้ขับไม่ได้แสดงว่าไอ้รถคันนี้โอ้อุตส่าห์ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายถ้าเราขาดการต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไอ้สิ่งที่เราคิดมาตั้งแต่ตอนแรกไอ้สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่มีประโยชน์เลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สำหรับใครหลายๆคนครับที่เป็นเจ้าโปรเจกต์แล้วทำนี่นิดนี่หน่อยทำนู่นนิดนี่หน่อยแล้วทำไปไม่ถึงเป้าหมายไม่สุดทางเนี่ย มันจะเหมือนกับไอ้รถเฟอร์รารี่ที่พี่นันเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยครับว่าต่อให้คุณคิดว่าโปรเจกต์คุณจะดีเลิศขนาดไหนอะครับถ้ามันไม่ครบองค์ประกอบครับมันไปไม่ถึงเป้าหมายครับ ถ้าเทียบกับรถเขาเรียกอะไรรถญี่ปุ่น ที่สามารถที่จะไม่ต้องหรูเลิศไม่ต้องดีมากแต่สามารถขับนำพาทุกคนไปถึงเป้าหมายได้ไอ้นี่มันก็น่าจะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ สิ่งที่เราจะต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องหนึ่งครับ การที่เราเป็นอย่างนั้นครับ พวกเราคิดว่าลูกน้องของเราหรือลูกทีมของเราอ่ะจะได้เรียนรู้ไหมครับ จะได้เรียนรู้ไหมถ้าเราวันนี้เราเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป คิดว่าคนที่เป็นลูกน้องหรือลูกทีมเราเขาจะเริ่มเรียนรู้กับพฤติกรรมของเราไหมครับ แน่นอนครับร้อยทั้งร้อยเขาจะเริ่มเรียนรู้นะครับสิ่งแรกที่พี่นันเห็นเลยนะครับก็คือว่า เรื่องแรกก่อนคือเขาจะรอคนที่เป็นเจ้านายเอาให้ชัวร์ก่อน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ การที่เรามีหลายโปรเจกต์แล้วเราไม่โฟกัสไปที่โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกน้องอ่ะจะเดินไปสู่เป้าหมายนี้เขาจะเดินด้วยความละล้าละลังรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเจ้านายเอาชัวร์ป่ะวะเอาชัวร์ป่ะวะถ้าเอาชัวร์นี่กูจะได้วิ่งแต่ว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกลัวว่ากำลังจะสับเท้าไปเจ้านายสั่งเบรกหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบละล้าละลังแล้วเขาก็จะดูว่าเอาให้ชัวร์ก่อนนั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยลูกน้องจะตามเราไม่ทันเขาจะตามเราไม่ทันและทีนี้สุดท้ายท้ายสุดเราจะเหนื่อยมากๆครับเราจะเหนื่อยมากๆเพราะว่าเราจะเป็นคนแรกที่วิ่งไปที่โปรเจกต์นั้นแล้วเราก็จะถอยหลังออกมาแล้วก็ไปวิ่งไปอีกโปรเจกต์หนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกน้องอ่ะเขาจะตามเราไม่ทันมันเหมือนกลายเป็นว่าถ้าไปในเกมฟุตบอลเนี่ยก็หมายถึงการที่เราสับขาหลอก เราสับขาหลอกคู่ต่อสู้อะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปสับขาหลอกลูกน้องตัวเราเอง พวกเราว่าจริงไม่จริง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาในลักษณะนี้คือ เราเองเนี่ยเราจะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมั่นคงและแน่นอน ทิศทางหรือ direction ที่ออกไปเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือใช้เวลาในช่วงแรก ๆ ในการคิดในการไตร่ตรองให้ดีก่อนว่าเฮ้ยเราจะสั่งลูกทีมเราเราจะสั่งลูกน้องเราเดินทางไปในทิศทางแบบไหน แล้วเราก็ยึดมั่น เราก็ถือมั่นว่าเฮ้ยเราจะไปใน goal นี้เราจะไปในทิศทางนี้แล้วให้เขาเดินตามเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาที่พอมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดอะมันจะช้าครับ มันจะช้า เพราะว่า สุดท้ายท้ายสุดมันจะไม่เสร็จสักอันเลยโปรเจกต์ A ก็ไม่เสร็จโปรเจกต์ B ก็ไม่เสร็จโปรเจกต์ C ก็ไม่เสร็จ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้เวลาที่มันทำไปแล้วเนี่ยมันไม่เสร็จสักโปรเจกต์อะ ขวัญและกำลังใจของทีมงานมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะเวลาที่กางกระดานออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่า โอ้โห มันมีงานหลาย ๆ โครงการที่อยู่ใน on track อยู่ แล้วไอ้นู่นก็ไม่เสร็จ ไอ้นี่ก็ไม่เสร็จ ไอ้นู่นก็ไม่เสร็จ ซึ่งมันจะคนละอารมณ์กับการที่ เฮ้ย เรา celebrate เฮ้ย โปรเจกต์นี้จบแล้วเว้ย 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 นั่นคือสิ่งที่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะสามารถที่จะโฟกัสในการที่ทำงานให้มันไปถึงเป้าหมายได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาเรียนรู้ในเรื่องพวกนี้ ว่าวันนี้ถ้ามันมีโอกาสเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราควรจะ handle ยังไง เราควรจะบริหารยังไงนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำเรื่องแรกก่อนก็คือ select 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 คือการเลือกก่อน วันนี้ มันมีโอกาสที่เข้ามาหาเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเริ่มประเมินก่อนก็คือว่า เราต้องเลือกโปรเจกต์ที่เรามีโอกาสที่จะ success เรามีโอกาสที่จะชนะ ขึ้นมา ไอเนี้ยมันคือชีวิตจริงเลยนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยถ้าเราไม่เลือกอย่างที่พี่นันบอกคือทำหลาย ๆ อย่างไปในเวลาเดียวกัน มันจะไม่ดีสักอย่าง แต่สิ่งที่เราอยากจะต้องทำคือเราต้องเลือก pick up ก่อน เราต้องเลือก pick up ขึ้นมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะเอาโปรเจกต์แบบไหน เอ้ยจะไปเริ่มขยายกลุ่มลูกค้าดีไหม หรือว่าจะไปสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ขึ้นมาดีไหม หรือว่าเอ้ยวันนี้เราจะไป connect กับ partner เพื่อให้ขยายโรงงานไหมเออ เราต้องเลือกขึ้นมาก่อน ว่าเราจะเอา select เอาช่องทางแบบไหน นะครับการที่เราจะ select ได้ดีการที่จะเลือกได้ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับข้อมูลเนาะมันขึ้นอยู่กับข้อมูลว่าวันนี้เรามีข้อมูลหรือเรามี database ที่จะเอาไปทำเรื่องพวกนั้นน่ะได้มากน้อยขนาดไหนยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสในการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์เลือกวิธีการหรือว่าเลือกทางที่เราจะไปเนี่ยมันจะมีสูงมากขึ้นเท่านั้นเพราะงั้นเนี่ยเรื่องแรกคือ select ก่อนนะครับใช้เวลาในการ select ให้ดีนะครับเรื่องที่2คือพอ select แล้ว ให้โฟกัสครับให้โฟกัสทำมันให้เสร็จครับ ให้โฟกัสมันทำให้เสร็จ เพราะว่าอย่างที่พี่นันเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยคือหลายครั้งเนี่ยพอเรา select เนี่ยเรา select เยอะไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่โฟกัส พอมันไม่โฟกัสเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จสักอันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดันคือเราต้องโฟกัสในการมุ่งมั่นในการทำมัน ยิ่งถ้าเราโฟกัสเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้าเราโฟกัสด้วยอะไรเราเขียนแผนเขียนรายละเอียดเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะสำเร็จเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่นันอยากให้บอกให้ทำนะครับ ก็คือให้โฟกัสในการทำดันมันให้มันจบไปทีละทีม ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ เรื่องในฐานะที่เราเองเป็นเจ้าของกิจการนะครับสิ่งที่พี่นันอยากบอกคือหลายคนเคยเข้ามาถามพี่นันเหมือนกันว่าพี่นันแล้วถ้าตอนนี้มันมีโอกาสที่เข้ามา 2-3 โอกาส เราสามารถที่จะเลือกอย่างนั้นได้ไหมผมบอกได้เลยว่าเลือกได้ครับเลือกได้แต่ต้อง assign ต้องมอบหมายให้ดี คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการที่เราเองเนี่ยมองเห็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่เราเองอาจจะต้อง assign แล้วก็มอบหมายความรับผิดชอบให้กับลูกทีมของเราเนี่ยให้มันชัดเจน ให้แต่ละคนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบเนี่ยในการโฟกัสในการทำงานนั้นให้มันเกิดความชัดเจน ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยโปรเจกต์1ก็เอาโปรเจกต์2ก็เอาโปรเจกต์3ก็เอาไม่เอาแต่สิ่งที่เราต้องทำคืออ้าวคนนี้ทำเรื่องนี้คนนี้ทำเรื่องนู้นคนนั้นทำเรื่องนี้คือ assign เลยแล้วสิ่งที่เราจะได้ทำใน step ที่4ก็คือการ follow up เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เรา assign ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเริ่มสร้างมาตรฐานกลับมาคือสร้างการติดตามการ follow up ทั้งกระบวนการขึ้นมาว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยที่ออกไปทำงานเนี่ยหรือออกไปทำตรงนู้นตรงนี้เนี่ย เกิดเหตุผลเกิดผลลัพธ์ยังไงเกิดประสิทธิผลยังไงนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับและสุดท้ายท้ายสุดครับ พอเขาเริ่มทำเป็น loop แล้วทำเป็น loop แล้วทำเป็น loop แล้วสิ่งที่เราจะต้องสร้างเป็นเรื่องสุดท้ายครับคือคำว่า system ครับ system หรือคำว่าระบบครับ เมื่อไหร่ที่เราเองทำโปรเจกต์พวกนี้แล้วเราเริ่มเป็นระบบระเบียบเริ่มวน loop แล้ว สมมุติว่าเราต้องการจะไปขายไปเปิดตลาดใหม่ให้กับลูกค้าในต่างจังหวัด เนาะเราอาจจะ assign มอบหมายให้ใครบางคนลงไปทำ พอลงไปทำเสร็จเราติดตามเรา follow up เริ่มทำได้แล้วเปิดไปที่จังหวัดหนึ่งได้แล้วโอเค เราก็กลับมาดูว่าเอ๊ะระบบหรือกระบวนการในการที่เขาเข้าไปเปิดเนี่ย step 1ต้องทำอะไร step 2ต้องทำอะไร step 3ต้องทำอะไรเราก็เอาตรงนั้นนะครับมาในการสร้างเป็น system ในการสร้างเป็นระบบครับ เมื่อไหร่ที่เขาทำงานกันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะง่ายมากๆครับในการที่เราจะ expand โปรเจกต์พวกนั้นนะครับ มันจะดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นันฝากเอาไว้นะครับสำหรับหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยพี่นันเชื่อมั่นว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับที่มีเจ้านายตัวเองเนี่ยครับเป็นเจ้านายหลายโครงการนะครับมีโครงการล้านแปดเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่ค่อย success สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยพี่นันอยากให้เราลองกลับมาดูตัวเราเองนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าสิ่งที่ผมคาดหวังครับสิ่งที่ผมคาดหวังผมก็อยากเห็นทุกๆคนทุกๆบริษัทเนี่ยมีรายได้ที่เติบโตมีความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไม่สามารถที่จะทำหลายๆหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับเราเองอาจจะต้องเลือกเราอาจจะต้องกำหนดออกมาเราอาจจะต้อง assign กันเกิดมานะครับเพื่อทำให้สุดท้ายได้สุดไอ้ bottom line เนี่ยมันมีประสิทธิผลมากที่สุดนะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงในช่วงท้ายๆตอนนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทนะครับแล้วก็อย่าลืม ติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจนะครับกับธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ ณัฐรังสีนะครับได้ในหลายๆช่องทางนะครับทั้งใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับใน Blockdit นะครับ Podcast SoundCloud นะครับก็มีหลายๆช่องทางนะครับสามารถ search เข้าไปได้ชอบช่องทางไหนสามารถติดต่อได้ช่องทางนั้นเลยนะครับเพราะว่าบางคนก็ชอบ Blockdit นะครับ Blockdit ก็มีคนเข้าไปฟังสาระดีๆเยอะเนาะแล้วก็มีการเรียง EP ไว้ค่อนข้างจะดีนะครับก็สามารถลอง search เข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่บริหารธุรกิจแล้วก็ทำธุรกิจอยู่นะครับผมแนะนำหนังสือ Just Change นะครับแค่เปลี่ยนธุรกิจก็ติดปีกแล้วนะครับโอเคก็เป็นหนังสือที่มีสาระดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจนะครับกว่า500องค์กรนะครับที่ทั้งผมเองทั้งบอลลี่เองแล้วก็ Albert เองเนี่ยได้เข้าไปในองค์กรแล้วก็ ช่วย drive องค์กรแล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรวางกลยุทธ์องค์กรเพื่อทำให้องค์กรเติบโตนะครับสำหรับใครที่อยากให้ธุรกิจเติบโตก็สามารถที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับก็สามารถซื้อได้ทั้งทางออนไลน์นะครับแล้วก็ออฟไลน์นะครับออนไลน์ก็ตามร้านหนังสือชั้นนำ ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น C1 9 in หรือว่า B2S ก็ตามนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ ข่าวดีครับตอนนี้ทาง Business Breakthrough ได้เขียนหนังสือ Just Change แค่เปลี่ยนธุรกิจก็ติดปีกผมและทีมที่ปรึกษาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์เจ็บๆกว่า 500 SME หนังสือที่มาจากเรื่องจริงของธุรกิจแบบเจ็บจริงไม่มีตัวแสดงแทนเพื่อให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องเจ็บจริงอีกต่อไปสามารถหาซื้อได้แล้วที่ C1 Book ร้านนายอินและร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทย
This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.